เมื่อคุณแม่มาฝากครรภ์สามารถถามคำถามเหล่านี้ได้กับคุณหมอคุณพยาบาลที่ตรวจครรภ์หรืออาจจะถามได้มากกว่าก็ได้หากเรามีข้อสงสัยสำหรับตัวเองและก็สำหรับทารกในครรภ์ ในช่วงที่คุณแม่มาฝากครรภ์นะคะก็คือเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์แล้วแต่ถ้าเราไม่แน่ใจนะว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นจริงไหมคุณหมออาจจะมีการตรวจปัสสาวะเพื่อยืนยันหรืออาจจะมีการอัลตราซาวด์เพื่อยืนยันการตั้งครรภ์อีกทีนึงในช่วงไตรมาสแรกนะคะก็คือมาฝากครรภ์ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าตั้งครรภ์จนถึงอายุครรภ์ประมาณสิบสี่สัปดาห์อันนี้เรียกว่าอยู่ในช่วงไตรมาสแรกซึ่งการฝากครรภ์นะคะคุณแม่สามารถถามคุณหมอหรือคุณพยาบาลได้ดังนี้หนึ่งให้ถามว่า ท้องอยู่ในมดลูกไหมนะคะเพราะว่าบางคนนะคะตั้งครรภ์ก็จริงแต่ว่าเป็นการตั้งครรภ์นอกมดลูกซึ่งเป็นอันตรายกับคุณแม่มากๆเพราะฉะนั้นหากคุณหมอมีการอัลตราซาวด์ ให้ถามคุณหมอเพื่อยืนยันอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีการตั้งครรภ์ในมดลูกสองก็คือมีภาวะเสี่ยงต่อการแท้งไหมท้องลมไหมอันนี้สามารถถามคุณหมอได้เลยนะคะเพราะถ้าเราตั้งครรภ์เราก็อยากรู้ใช่ไหมคะการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ความเสี่ยงนะคะที่อาจจะเกิดแท้งได้ในช่วงไตรมาสแรกคำถามที่สามนะคะก็คือในช่วงที่คุณหมอนะคะตรวจร่างกายเนี่ย คุณแม่สามารถถามคุณหมอได้นะคะว่าคุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหมนะคะมีโรคประจำตัวหรือมีภาวะเสี่ยงอะไรเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ไหมและก็คำถามที่สี่นะคะก็คือ อาการแบบไหนที่เราควรที่จะมาโรงพยาบาลก่อนที่คุณหมอนัดเพราะว่าในช่วงไตรมาสแรกสิ่งที่กลัวที่สุดคือเรื่องของการท้องนอกมดลูกท้องลมลมนะคะแล้วก็เรื่องของการแท้งนั่นเองค่ะพอคุณแม่เข้าสู่ไตรมาสที่สองนะคะก็คืออายุครรภ์ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ช่วงนี้ทารกเริ่มมีการเจริญเติบโตเห็นได้ชัดเจนนะคะคุณแม่ถามคุณหมอเลยนะคะว่าน้ำหนักระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยควรจะขึ้นประมาณกี่กิโลกรัมต่อเดือนถ้าเป็นคุณแม่ที่หายแพ้ท้องแล้วน้ำหนักก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะคำถามที่สองก็คือ ทารกนะคะมี ตัวโตนะคะตามอายุครรภ์ไหมนะคะน้ำหนักได้ตามอายุครรภ์ไหมเพราะว่าในช่วงไตรมาสนี้คุณหมอก็อาจจะมีการอัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันอายุครรภ์แล้วก็กำหนดคลอด แล้วก็อันที่สามนะคะก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะคุณแม่สามารถขอคำแนะนำจากคุณหมอหรือคุณพยาบาลที่ตรวจครรภ์ได้ว่าควรจะรับประทานอาหารแบบไหนประเภทไหนนะที่จะทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยค่ะมีการเจริญเติบโตดีสมส่วนกับอายุครรภ์นั่นเองค่ะ แล้วก็เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สามนะคะไตรมาสสุดท้ายของการคลอด ก็คืออายุครรภ์ประมาณสักยี่สิบแปดสัปดาห์ขึ้นไปนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทารกมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณแม่จะมีอาการปวดหน่วงท้องน้อยนะคะปวดหน่วงหัวหนาวอาการต่างๆจะเกิดขึ้นได้เยอะมากๆเลยคุณแม่ถามคุณหมอนะคะว่าอาการเจ็บเตือนมีลักษณะแบบไหน อาการเจ็บจริง เจ็บที่จะคลอดเป็นอย่างไร แล้วก็อาการแบบไหนที่เป็นอาการผิดปกติที่คนท้องจะต้องมาโรงพยาบาลก่อนนัด แล้วก็หากเป็นเดือนสุดท้ายนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนสุดท้าย คุณแม่ก็สามารถถามคุณหมอพยาบาลได้เลยว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับการคลอด หรือถ้าคุณแม่ที่มีประวัติเรื่องของการผ่าคลอดในท้องก่อนๆต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ในการเตรียมตัวมาคลอดเมื่อเจ็บท้องคลอดฉุกเฉินที่บ้าน คุณหมอพยาบาลก็จะให้คำแนะนำสำหรับการปฏิบัติตัวของคุณแม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ในเดือนสุดท้ายก็ถามคุณหมออีกทีนึงนะคะ ว่าทารกคลอดออกมาจะมีน้ำหนักที่ตามเกณฑ์ไหมก็คือมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัมขึ้นไปนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่โค้ชพูดมานะคะ คุณหมอพยาบาลบางท่านก็จะให้คำแนะนำสำหรับคุณแม่อยู่แล้วนะคะคุณแม่อาจจะไม่ต้องถาม แต่ถ้าเราสงสัยเราไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าเราอยากรู้อะไรเพิ่มเติม ก็สามารถถามคุณหมอนะคะ หรือคุณพยาบาลที่ตรวจครรภ์เนี่ย ระหว่างการที่ตรวจครรภ์นะคะ ไม่ใช่คุณหมอตรวจเสร็จแล้ว อัลตราซาวด์เสร็จแล้วนะคะ มาถามว่าทารกเป็นยังไงบ้างนะคะ น้ำหนักเท่าไหร่ เพศอะไร อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ถ้าจะถามให้ถามในช่วงขณะที่คุณหมอกำลังตรวจท้องหรือว่าอัลตราซาวด์อยู่จะดีกว่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำถามที่คุณแม่ควรที่จะถามคุณหมอนะคะ หากคุณหมอยังให้คำแนะนำไม่ครบถ้วนนั่นเองค่ะ